สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ Toyota Hilux Revo นะครับน้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ นี่ครับเป็นเซตนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกเป็นกรองน้ำมันเครื่องแท้นะครับผมตรงกับรถ Toyota โดยเฉพาะเลยนะ ครับเริ่มขั้นแรกที่ก็เริ่มด้วยกับการยกรถก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการเข็นเครื่องดูดเข้ามานะครับแล้วก็ทำการไขน็อตใต้ท้องรถยนต์นะครับเอาเพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับ น้ำมันเครื่องเก่าก็จะมีสีดำแบบนี้นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับควรเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับหรือตามระยะทางที่ทางแบรนด์น้ำมันเครื่องเขากำหนดมานะครับนอกจากเราจะใช้การถ่ายอย่างเดียวแล้วเรายังใช้เครื่องช่วยดูดด้วยนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องเก่าออกมาให้หมดนะ หลังจากนั้นก็ไขน็อตปิดให้สนิทนะครับ แล้วก็มาทำการถอดกรองน้ำมันเครื่องกันเลยครับผม กรองน้ำมันเครื่องนะครับเอ่อควรเปลี่ยนนะครับแนะนำนะครับควรเปลี่ยนทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยกรองสิ่งสกปรกต่างๆในน้ำมันเครื่องได้ดีนะครับผมและทำให้น้ำมันเครื่องนะครับมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะครับ นี่ครับหลังจากเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็เอารถลงมานะครับแล้วก็เริ่มเทน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ เอ่อเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ Special Tech เอ เอ ตัวนี้นะครับเหมาะกับรถยนต์ดีเซลที่เลขไมล์น้อยนะครับผม เลขไมล์ยังไม่ถึง หนึ่งแสน โลนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผมเหมาะกับรถใหม่นะครับรถใหม่เลขไมล์น้อยนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับผม หลังจากเทน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝานะครับผมแล้วก็บริการฟรีจากทางร้านครับ ล้าง แอร์โฟร์ ให้ฟรีครับผม นี่ครับด้วยน้ำยาของ Liqui Moly นะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับ นี่ครับเรามีผลิตภัณฑ์เฉพาะเลยนะ สนใจถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์สายด่วนนะครับหรือมาที่หน้าร้านซอยเลียบวารี สามสิบสาม คู้ขวา เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครได้เลยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ